สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะรักจะพาทุกคนนะคะ มาร่วมงาน Barbecue Challenge ค่ะ แข่งขันบาร์บีคิวนะคะ ของรัฐโคโลราโด งานแข่งขันบาร์บีคิวนี้นะคะ ก็จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเลยค่ะ ที่ฟริสโกนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะ จะไปจัดที่เมืองคอปเปอร์ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินทางขึ้นไปบนเขาค่ะ เพื่อจะไปชิมบาร์บีคิวนะคะ ก็ระหว่างเดินทางนะคะ ก็บรรยากาศค่อนข้างสวยงามนะคะ แล้วก็มีบ้านเรือนที่อยู่บนภูเขาเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ การเดินทางนะคะก็ใช้เวลาจากเดนเวอร์นะคะ มาที่คอปเปอร์เนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่งเท่านั้นค่ะ แล้วก็มีที่จอดรถนะคะ เป็นที่จอดรถฟรีค่ะสำหรับร่วมงานนะคะ แล้วก็ยังมีรถ shuttle bus นะคะ มารับนะคะถึงที่จอดรถเลยค่ะ ตอนนี้ก็นั่ง shuttle bus นะคะ ไปที่งานนะ ก็คนเยอะเหมือนกันนะคะ บนรถก็จะเห็นได้ว่านะคะคนค่อนข้างเยอะ ร้านบาร์บีคิวที่ดังๆนะคะ ก็จะมาแข่งขันที่นี่กันค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูในงานนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องซื้อตั๋วจากตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อจะไปชิมบาร์บีคิวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆนะคะ กินให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า การซื้อตั๋วเข้าไปชิมบาร์บีคิวนะคะ ก็เหมือนกับว่าเราเข้าไปในศูนย์อาหารในห้างสรรพสินค้านั่นเองค่ะ ถ้าเราไปห้างสรรพสินค้านะคะ เราก็จะต้องแลกเงินนะคะ เพื่อจะเป็นคูปองนะคะ แล้วก็ไปจ่ายตามร้านอาหาร อันนี้นะคะ ก็เหมือนกันค่ะ แต่ที่แตกต่างก็คือมันจะเป็นกำไลข้อมือนะคะ ตัดจ่ายบัตรเครดิตนะคะ แล้วก็ไปซื้ออาหารได้ค่ะ ในงานนะคะก็จะมีหลายๆอย่างเป็นกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นของเด็กนะคะ มีคอนเสิร์ตให้ผู้ใหญ่นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ยังมีหิมะอยู่นะคะ ทั้งๆที่ใกล้หน้าร้อนแล้วนะคะ ปีนี้หนาวนานมากนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ 15-20 นะ นี่ก็เป็นซุ้มเหล้านะเหล้าแจ็คแดเนียลนะ แล้วก็มีเมนูเหล้าอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนตลาดนะทุกคนมีของให้เลือกซื้อด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูรอบๆนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเป็นงานที่เราจะมากินบาร์บีคิวนะคะ เราก็เลยเดินเล่นนิดหน่อยเองค่ะ แล้วก็ตรงดิ่งนะคะ ไปหาอะไรกินกันเลยค่ะ
Yeah, happy Tech.
Thanks.
How is it? Taste test.
Good.
Very good. Thank you.
นี่นะเขาก็จะเอาเงินใส่ไปใน wristband นะ แล้วก็หักเงินนะคะ สแกนแล้วก็หักเงินไปนะ ซื้อไปเท่าไหร่ก็มันจะหักไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านโดนัทนะทุกคน แล้วก็มีร้านไอศครีมด้วยนะคะ
144. Let's get in that line.
Okay, go ahead.
All right.
Hi, what can I get for you?
One of each.
All right, let me see here.
Put the
Oh, so the sauce will be at the end, and you can grab that.
13.
Go. Boom. $32 left.
Okay.
Want the slider?
Let's put the honey badger sauce on it.
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราได้อาหารมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาไปชิมทีละอย่างนะ เพราะว่ามันไม่มีมือจะถือนะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ What is it called, babe? อันนี้เป็นเบคอนพันไก่นะ ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะ อร่อยมากเลยทุกคน แล้วก็ไส้กรอก อันนี้แบบ10คะแนนเลยนะ10 คะแนน
You think it is? It's good.
What'd you get? Bratwurst?
Sausage.
Sausage.
They're good.
<laughs>
Well, that's one of those skewers. They're good.
Yeah.
This one's so good.
That's a skewer.
Love this one. This one okay.
Okay. Oh, but I got jalapeno poppers. Those are good. We can get two for them. You can see them right here on the
Popper 2ชิ้น5เหรียญนะ Two popper.
You're good.
Best backyard.
โอเค
Ready?
Yeah. You like it? Popper นะ มีชีสด้วย แล้วก็พันพริกกับเบคอนนะ Not bad. ไม่เลวนะ เราไม่ได้ชอบชีสไง ก็เลยแบบรู้สึกว่า มันมีรสของชีสอยู่ ผ่านดีกว่า เดี๋ยวกินอีกหลายอย่าง เยอะ
Oh, there's a piece of bacon on that one. See?
นี่ก็เป็น Mexican food นะ เป็นพายนะ เหลือเชื่อเหมือนกะหรี่ปั๊บเลยทุกคนดูดิ เออ มีไก่มีเนื้อนะ ไส้ โอเค ลอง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 
Spicy chicken.
I try spicy ground beef. You wanna try chicken?
Spicy chicken.
Okay. Yeah, we share.
And hi, can I get the three empanadas with
Absolutely. Which ones would you like?
the spicy chicken, spicy ground beef, and barbecue chicken?
Spicy chicken, spicy beef,
Three pieces for $15.
Yeah.
เหมือนกะหรี่ปั๊บเลยทุกคนดูดิ นี่เนื้อ Two of beef or one of beef and chicken.
One, two chicken, one beef.
อ่าฮะ
Well,
สอง
two spicy, one barbecue.
อ่าฮะอ่าฮะ
We
Oops.
spilled it.
You have to eat with this.
You can try. You don't have to. You can try it with it.
What is it?
It's
The olive oil.
no chimichurri. It's like a chili sauce.
เป็นมัน but it's oily.
Yeah, it probably has like olive oil in it.
อ่าฮะ
Maybe. Well, I don't know. You gotta try it.
Okay.
Here, try one.
อ่าโอเค
Here.
กะหรี่ปั๊บไก่นี่เองนะ แล้วเขามีน้ำจิ้มให้จิ้มด้วยนะเป็น
It's called chimichurri sauce.
chimichurri sauce เนาะ chimichurri sauce ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่มันมันมากเลย ก็ไม่ค่อยอยากแต่ว่าจะลองให้เพื่อนๆดูนะ ว่าจะกินแบบไม่จิ้มนะ ข้างในมันก็เป็นไก่เผ็ดนะทุกคนมันมีรสชาติเผ็ดนิดๆแล้วเหมือนแบบมีแกะเหมือนผงกะหรี่อะสักอย่างหนึ่ง จะว่าไปนะเหมือนกะหรี่ปั๊บบ้านเราเลยนะ รสชาติอาจจะไม่หวานเหมือนของเรานะไม่จิ้มมั้ง
Try a little bit of sauce. I think this is the barbecue one.
อือฮึ A little bit spicy ค่ะ
It's barbecue to me.
อันที่สองนะ ไม่รู้อะไรละไก่
Let's see what it is. That's beef. Spicy beef.
เนื้อ เป็นเนื้อนะทุกคนนึกว่าไก่ แต่ไม่มีรสชาติเผ็ด แต่ว่าอร่อยอ่ะ So good แบบ I like this one.
Good one.
I love it.
I'll try the last one. This one.
Last one อันสุดท้ายนะ
I think that's spicy chicken, but we'll see. It could be barbecue chicken. Let's see.
ดูว่าเป็นอะไร I think this barbecue.
Oh.
That the spicy one.
Oh, okay.
I told you.
Not as good, huh?
ไม่ดีเท่าเนื้อนะ แต่ว่าก็อร่อย อร่อย
Your favorite?
เนื้ออร่อยกว่า
The beef?
I love the beef one.
Yeah. Okay. That's it. Let's see.
How do you think?
This is a barbecue, I think you're right.
Mm-hmm.
Barbecue chicken. That one's okay. This is number one. Well, let's see this one, the beef.
I like the little bread.
Yeah. Crispy and so good. How do you think for the beef one?
Beef's the best.
Yeah. สรุปว่าสามอันนี้นะ เนื้อดีสุดทุกคน อือหือ เดี๋ยวเราขอกินให้หมดก่อนนะ นั่งตามที่สบายใจเลยนะ ตรงนี้นะก็เขาเล่น roller coaster กันนะ เหมือนไอ้รถเล็กๆที่วิ่งไปตามรางนะเพื่อนๆ แล้วมาแล้วไป คนเต็มเลยนะทุกคน คนเยอะมาก ไปต่อคิวนะ แถวยาวมาก เพราะว่าร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านที่ชนะบ่อยนะ คนก็อยากลองเนาะ Did you order?
I'll have the hot link and pork sample.
อันนี้ hot link นะ แล้วก็ pork sample 15 เหรียญนะสองอย่าง
Try the spicy. A little bit right here, if you don't want any.
อือฮึนี่นะ hot link นะ เป็นหมู แล้วก็มีไส้กรอกเนาะ เดี๋ยวลองหมูก่อนนะ หมู เป็นฝอยๆเลยนะเธอ อือหือ นุ่มมาก นุ่มมากๆเลยนะคะกำลังร้อนๆ อร่อยมาก ไส้กรอกเผ็ดนะ ลองดูว่าเผ็ดเปล่า เผ็ดของฝรั่งนะ อืม I like that sausage. Spicy.
Hot link.
Hot link. อือหือ อร่อยอ่ะทุกคน อร่อยมากเลย ส้อมมันก็ไม่แหลมเนาะ มันเป็นส้อมไม้อ่ะ จิ้มยากมาก เดี๋ยวให้แฟนลองมั้งนะ
Try this one. A little bit of sauce on it.
Have it.
I think it needs more sauce.
อือฮึ
But it's good.
แฟนบอกว่าอยากได้ซอสเพิ่มนะคะ โอ้โอ้ It's okay. The spicy?
Not bad. It reminds me of your sausages.
อ่าฮะ เหมือนไส้อั่วเลยนะทุกคน อร่อย อร่อย ร้านน้ำแข็งใสนะทุกคน เขาเรียก snow cone นะ ก็จะมีเหมือน น้ำ แข็งใสนะ
Watch this kid
แล้ว ก็ราด
when he gets it off. Watch. See?
เนี่ย ราดด้วยน้ำหวานสีๆนะ นี่รางวัลทั้งหมดที่ร้านนี้ได้นะ แล้วดูแถวค่ะทุกคน โอ้โห จะได้กินไหม เราจะลองนะ ต้องไปต่อแถวยาวมากเลยทุกคน แถวยาวไปถึงไหนเนี่ย Oh my god. This is a line แบบ โอ้โห จะกินดีไหมอะทุกคนละแถวยาวมาก Here แบบ that line
It's crazy, yeah.
end here. โอ้ย หนาวมากเลยทุกคน ตอนนี้มีเหมือนมันเป็นหิมะ แต่มันไม่ใช่อ่ะ ระหว่างหิมะกับลูกเห็บอ่ะ โอ้ย แล้วก็ลมนะ ดูเพื่อนๆดูคนรอบๆข้างเราแต่งตัวนะ มันหนาวมากเลยนะ แต่เราดันแบบ
See it?
คือดูพยากรณ์อากาศแล้วไม่คิดว่าจะต้องหนาวนะ โอเค ทุกคน ไม่รู้คุ้มค่ากับที่รอคอยหรือเปล่านะ ดูนะตอนนี้เรามานั่งกินอยู่ข้างในอาคารนะ เพราะว่าข้างนอกหนาวมาก
So good. เพื่อน ถ้ากินเปล่าๆมันก็จะจืดไปนิดนึงนะ ถ้าจิ้ม ซอสที่เป็นบาร์บีคิวซอสนะรสชาติมันก็จะเจ้มจนมากเลยนะ อร่อย เหนียวนุ่ม เลิศ เลิศมาก Free sample.
They got different kinds of
Alrighty, you have $6 left on that.
Get the watermelon. Watermelon agua fresca. Okay. There we go. Let's see what I can buy for $2. Okay.
เราได้ผลไม้นะคะเพื่อนๆ Mexican style นะ ก็จะมีแตงโม แคนตาลูป มีแตงกวา มีมะม่วงนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอร่อยหรือเปล่านะ ก็กินกันแปลกเหมือนกันนะ มีแตงกวาด้วยนะ แล้วก็มีมะม่วงสุกนะ มะม่วงสุกของเขาก็เปรี้ยวเนาะ ที่เราเคยกินอะนะ เออ อันนี้ไม่รู้เป็นไงมั่ง เขาก็จะราดด้วยพริกนะ พริกรอบๆ แล้วก็ดูดิแตงกวาก็มี <laughs> มันเปรี้ยวก่อนแล้วมันหวานที่หลังนะ แตงกวา ไม่ใช่แตงกวาแคนตาลูป นี่แตงกวาอยู่นี่
There's cantaloupe on the bottom.
แล้วก็มีแตงโม จิ้มน้ำจิ้มหน่อย แล้วก็มีสับปะรดด้วย แล้วก็มีน้ำแตงโมค่ะ ไม่ค่อยหวานมาก หวานน้อยนะ ทุกคนคะตอนนี้เราก็ อิ่มมากๆเลยนะคะ เพราะว่ากินหลายอย่างนะคะ แล้วก็จะเจอทุกคนใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปกินต่อก่อนนะคะ ก็ยังมีผลไม้เหลือแล้วก็น้ำแตงโมนะคะ ไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าของรักนะคะ ก็ติดตามชมกันด้วยนะคะ ว่ารักจะมีอะไรมาให้เพื่อนๆชมอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ